เพื่อนๆสุรีพามาเที่ยวทุ่งนานะครับเนาะ ทุ่งนาแปลงนี้ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้สุรีได้มาถ่ายทำนะครับเพื่อนๆตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเนาะ ก็ปลายฝนต้นหนาวเพื่อนๆดู เขาเก็บเกี่ยวโล่งเตียนโล่งเลยครับเพื่อนๆ นะครับเนาะชาวนาที่นี่เขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เหลือแต่ เหลือแต่เขาจะปั่นทำอะไรอีกเดี๋ยวก็ คอยดูว่าเขาจะทำอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับเด้อ สดชื่นครับผมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนปลายฝนต้นหนาวต่างประเทศครับเพื่อนๆประมาณนี้ กับท้องทุ่งนาสุดหูลูกตาครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับเด้อ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะ กับท้องทุ่งนาต่างประเทศครับเพื่อนๆทุ่งนาแปลงนี้สุรีเคยมาถ่ายทำไปทีแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆนะครับเนาะสุรีว่า ไม่ได้มาแค่สองอาทิตย์เขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยนะครับเนาะ เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ก็รอดูว่าเขาจะปั่นทำอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับเด้อ ทุ่งนาต่างประเทศครับก็รอดูว่าเขาจะปั่นทำอะไรเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีมากครับ เหมือนฝนจะตกครับเพื่อนๆปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้นะครับเนาะต่างประเทศ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ นาแปลงนี้สุรีได้ถ่ายทำไปครั้งแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่า ตอนนั้น ที่สุรีถ่ายทำเขาก็ข้าวกำลังสุกเหลืองนะครับเนาะแต่ตอนนี้ ข้าวได้เก็บเกี่ยวออกไปแล้วก็รอดูว่า พื้นนาตรงนี้เขาจะทำอะไรต่อนะครับเนาะ เขาจะปั่นทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยค่อยมาติดตามกันครับเพื่อนๆว่าเขาจะทำผักหรือทำอะไรนะครับเนาะก็เป็นวิถีชีวิตการทำเกษตรต่างประเทศนะครับเนาะคลิปสุรีก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เที่ยวสวนเที่ยวทุ่งนานะครับเด้อเพื่อนๆค้นหาตัวเองให้เจอนี่แหละครับ คำว่าค้นหาตัวเองให้เจอทำแล้วถนัดนั่นแหละครับผมคือตัวตนของเรานะครับเด้อ <laughs> สดชื่นครับผม ในแบบฉบับของสุรีนะครับเพิ่มเพื่อนๆ กับท้องทุ่งนาต่างประเทศ กับ โล่งๆแต่ก่อนเป็นทุ่งนาข้าวเหลืองๆตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วครับเด้อ บรรยากาศดีมากครับ มองแล้วก็บรรยากาศแบบนี้มองแล้วคิดถึงบ้านครับเพื่อนๆคิดถึงบ้านนะครับเนาะว่าสุรีก็อยู่ต่างประเทศนะครับเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศก็ ก็ได้ ความรู้สึกว่าเออคิดฮอดบ้านเด้ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็สุรีก็พามาดูแปลงนาที่สุรีถ่ายทำไปเมื่อก่อนนะครับเนาะเพราะว่าสุรีถ่ายทำแปลงนานี่หลายแปลงนะครับเนาะเพราะว่าชาวนาที่นี่เขาทำนาไม่ ไม่ตรงกันนะครับเนาะแล้วแต่ใครสะดวกตอนไหนก็ทำตอนนั้นเขาทำทั้งปีครับเพื่อนๆตรงนาที่นี่เขาทำทั้งปีนะครับเนาะครับผมคลิปนี้สุรีขอจบคลิปไว้ก่อนครับผมบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม